เฮ้ยเฮ้ยไปกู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  เฮ้ยกูขอ carry ดิน้องมึงไป offlane ดิ กูเริ่มจะหมั่นไส้ละกูอยากเสิร์ฟคนละ กูเริ่มจะหมั่นไส้ละกูขอเสิร์ฟคนหน่อยวะ
อลิสโดเนทค่าของให้แสนเซิร์ฟ
กูอยากยิงคน
ที เอช บี ยี่สิบบาท
ตรูไปด้วยกัน
โอ้ ไอ
This sword
เลยครับ
was obtained through the unity of everyone.
อันนี้เลย อันนี้เลย อ้าว เฮ้ยน้องทำไมอ่ะไม่สลับเลนวะ
Hiding your head and showing your tail? Suya knows where you are.
เอ อ เกมนี้กูจะชนะให้มึงดู
ฝากดู buff แดงให้ที ฝากดู buff แดงให้ที
เล่นเล่นเล่นเลยเล่นเลยพี่เล่นเลยพี่ชายพี่ชายเล่น
Blood.
ไว้นั่นแหละผม
An enemy has been defeated.
ได้ปะต่อได้ปะต่อได้ปะ
Double kill.
ครับ
สลับเลย สลับเลยน้องเมื่อกี้ตามแผนไว้ภูหนึ่งแรกสอง
Piercing Edge!
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูแปรงฟันแม่งทุก วันแต่ว่าเมื่อเช้ากูแค่ลืมแปรงแค่นั้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Shadow Stagger! You have a good sword frame. Unfortunately, you cannot take it with you.
อันนี้มึงคิดเองหรือเปล่าคนอื่นไม่เห็นพูดแบบนี้อันนี้มึงคิดเองหรือเปล่าครับ
ไอ้ยรวบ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 หมดรวบหมดรวบสามรวบสามรวบสอง
Shadow Stagger! The environment.
พี่ไม่เชิงไม่เชิงสัตว์ครับพี่เชิงแค่คนครับหนูเข้าใจอะไรผิดไหม
Dragging Swordlight!
หน้าพี่จะแบบนี้พี่ก็เลือกเซิงอยู่ครับ ล่าวะ
ได้นะลั่นได้นะ
โหไม่แตกว่ะเอาแตกเฉย
Ultimate.
แม่งดีพี่ลั่นแม่งดี แม่งดี มา
Shadow Stagger!
เฮียมังกรแม่งกอเก่าอ่ะ
You have defeated an enemy.
มังกรกอเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็เจอหินกอเก่าอะเล่นๆไปเดี๋ยวมึงก็รู้ว่า mechanic นี้แม่งมีอะไรแบบดีเยอะ น้องเอ้ยมันต้องศึกษามันพี่อะ เจอหินกอเก่าบ้าง เจอมาทุกรูปแบบละ
โจมตีป้อม ศัตรูเลย
When the heart of the sword is perfected, the sharpness of the blade follows naturally.
พี่ว่าไงพี่แสนว่าไงแม่งปะเล่นแม่งดิพี่เล่นแม่งดิ รวบสอง เอ
Onslaught.
อ เฮียหลับ
คุ้มไหมเนาะ
An ally has been defeated.
มันฟิกแล้วมันฟิกแล้วพี่แสนเล่นเลย
Among all weapons,
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้วเอาเลยเลย
Four directions, pure
Bloodbath.
ไปป่าไป คุ้ม มันฟาเลนลำ วะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลิดลินดิดฟิกแล้วนะ
An enemy has been
สวยครับ
ไปน้องเอาเลย
defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่ทำให้มาแล้ว ฟาเลนมันเสียแล้วนะมันเสียแล้ว
By observing towering mountains, one gains the
เสีย พาสซีฟแล้วนะไปน้อง
มวยปะร้านมวยปะเอาแม่งดิ
majestic sword intent.
เน็ตกูเป็นที่อะไรวะ
By observing flowing water,
วันนี้
ฮิว ultimate ยังไม่พร้อม
นาคอสมั่วนาคอสมั่วนาคอสตกหลุมพี่นาคอสตกหลุม
sword intent.
รวบรวบรวบ
An enemy has been defeated. An enemy has
อีเชียว
ครับ
been defeated.
พอเล่นได้นะ
เสียเชียวแล้วเนาะ
A swordsman does only two things in life: seek famous
เรา ต่อเลย สีม่วงขึ้น
แนวป้องกัน
swords
จอกูแป๊บเลย
ศัตรูหายไปแล้ว
the heart of the sword.
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรน
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
เมื่อไหร่จะมาผสมพันธุ์วัวบ้านกูวะกูรอตั้งนานละ
Four directions, pure shadow!
รับส่งแค่คนครับ
รับส่งแค่คนครับ
Piercing edge!
ทั่วราช อาณาจักร
Heavenly sword break! Jade sky!
รับส่งแค่คนครับ
Shadow stagger!
พี่แสนครับ
Four
ครับ
พี่ว่าลูกพี่น่าจะเหมือนใครครับ
directions, pure shadow!
กูดิ
ดูดีๆนะ ไม่แน่หน้าตาอาจจะเหมือนผม
Heavenly sword break!
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
Sky!
กูกูจะได้ตามไปเก็บถูกเนี่ยมึงใครเนี่ย
โจมตี
ใคร
ใคร
Shadow stagger!
แม่งดิพี่ชาย
Ultimate.
ไม่ถึง
Shadow stagger!
สวยครับ สอง
Hiding your head and showing your tail?
มันมี เคียว
See ya knows where you are.
Dominating.
พี่ครับ พี่คิดว่ายมบาลมีจริงไหมที่แรกผมก็ไม่เชื่อ
มี
ว่ามีจริง
Your team has destroyed a tower.
จนกระทั่งผมมาเห็นหน้าพี่
Your team has destroyed a tower.
น้องน้องอยากไปเจอยมบาลไหมครับ
Your team has destroyed a tower.
น้องอยากไปเจอป่ะครับ
เดี๋ยวพี่จะส่ง
พี่จะส่งไปอ่ะ นี่ครับ
Piercing edge!
มีเลือดนะพี่ไม่ต้องกลับบ้าน
Dragon
แตก
ขอโทษด้วย
Defeated.
บอกว่ากูตัวฮาว่ะหน้ากลับ
ยอมไม่ได้ครับ
บอกว่ากูตัวฮา
โชว์เขาไปพี่โชว์เขาไป
This sword
โอ้ย
was obtained through the unity of
มีเยอะกว่านี้ไหมครับเฮียสองบาทไม่ได้ได้ค่าลูกอมไปสักยี่สิบไปน้ำชาไข่มุกไปให้เพื่อนโซโล่ให้มึงดูเลยนี่อ่ะ
เฮ้ยรวบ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 ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
โย
ดูหน่อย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 
Ultimate.
โอ้ ข้าวเหนียวห่อเนาะ
พี่พี่พี่รวบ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 นาคอส
แดกกับลาบว่ะ
ไหว
กูหิวลาบตอนนี้กูไม่แดกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เหนียวห่อน้องชยานนท์ ก๋วยเตี๋ยวแม่งเนี่ยกับข้าวเหนียวไม่อร่อย
ฮิวมีฮิวพี่แสนมีฮิว
Destroyed a tower.
อ่านี่ไงทำสูตรกอเก่าไป
Bloodbath.
ฮิวนะเพื่อนมีฮิวนะ
แล้วแล้วมึงไม่แดกเหรอครับแดกเป็นเพื่อนกูไหมแล้วเป็นที่อะไรกับเน็ตวันนี้ไอ้สัสแม่งแดงหมดเลยงงปะกูงงกับเน็ตว่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เพื่อนรับหน่อยเพื่อนถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ
When the heart of the sword is perfected, the sharpness of the blade follows naturally.
อะไรครับผมครับ
You have defeated an enemy.
กว่าผมจะผลิตได้อะใช้เวลาประมาณสามสี่เดือนอะซอยวันละแปดรอบอะเขาคิดว่า
Dominating.
เว้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน
มึงดูมวยนะ
เรียก
มึงดูมวยนี่
ออกมาแล้ว
กูจะจัดให้มึงดูตั้งมึงจะได้อารมณ์ดี
พี่แสนฟอร์เรนนี้พี่ มันท้าทายตำราเราอะท้าทายตำราเราอะแล้วพี่มันกลัวเรา ผมซูมอยู่
มวยเป็นที่อะไรกับ
An enemy has been defeated.
คิดว่ามึงเป็นเมียกูไง
You have been defeated.
ทำอะไรวะ
จะรั่ว
อะ
จะรั่วกับโดเนท
ว่าโดเน็ตเออแต่ว่า
By observing towering
ว่ากูรั่วแล้วนะโดเน็ตรั่วกว่ากู อีกอะ
one gains the majestic sword.
บอกว่ากูปัญญาอ่อนนะก็เช็คดูดูเน็ตด้วย
พี่ลั่นมันมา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 
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
รวบ มาลั่นเอง
มันมีเชียว
มีฟิกมีฟิกมีฟิกนะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ฟิกมีฟิก
ไม่เล่นหรอกฟอร์เรนเสียเชียวไปแล้ว รอบหน้าไม่น่าพลาด
Four directions, pure shadow!
กูขอลองหลายๆดิมันมันล้างมัน
คอนะพี่นะคอ ลั่น
เพื่อน
ต้องลั่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล้าง
เอ้ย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 ดักอยู่ดักอยู่พี่ดักอยู่ อยู่พี่ดักอยู่
เสียเขียวรอบสอง ช่วงนี้แม่งติดเขียวบ่อยวะพวกนี้
มา
ไอ้เฮียติดเขียวสี่ตัวติด เวอร์
Shadow Stagger! Shadow Heavenly Sword Break! Jade Sky!
กูต้องใช้แบบถุงเน็ตเหรอ
This strike!
ใช่อะ
Piercing Edge!
พี่ผมรบได้นะ
โอ้ย
Shadow Stagger!
โอ้ย
แตก
You have been
เอวเอวพิวๆหน่อยเอวพิวๆหน่อยเอวพิวๆหน่อยเออลั่นมัน
Shadow Stagger!
นัด
An enemy has been defeated.
เอ อ
Shadow Stagger! Heavenly Sword Break! Jade Sky!
คอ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 
โอ้ย สบายดีนะครับตอนนี้พ่อเข้าไปอยู่ข้างในยังครับ หลวงตาเข้าไปอยู่ยัง ข่าวว่าเปย์ไปเยอะดิคนนั้นอ่ะแปดร้อยกว่าล้าน นี่เขาไปอยู่ไหนแล้วครับ เดี๋ยวไปสานต่อให้เอง พิกัดก็ได้ครับเดี๋ยวไปสานต่อ
A swordsman does only two things in life.
เอง
Seek famous swords, and refine the heart of the sword.
ที่พระอาจารย์ ก่อนเดี๋ยวแสนไปสานต่อเองครับ อ๋อ
Heavenly Sword Break!
โอ้ my god
Jade Sky! Shadow Stagger!
คอนะคอนะคอ
เกมนี้กูไม่เอ็มเรียกกูหมา
You have a good sword frame. Unfortunately, you cannot take it with you.
มาตามมา ลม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 มัน
Shadow Stagger!
ไม่ถึงวะ
บาทแสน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 เพื่อนลืมกูละบอกเพื่อนสองร้อยกูยืมมาสองมือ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 ละเพื่อนแสนแสน
โอ้ยอย่าฟ้าวขายเขาแล้วก่อนยังเอาขายเขาแล้วก่อนขายเขาแล้วก่อนตอนนี้
อันหนักคือ นะ
นี่ย่ามลงให้ลงหน้าคือสิมีเงิน
Jade Sky!
อ่ะผมอันติเลยนะแต่ว่าเน็ตมันเหลืองผมไม่ได้จะอ้างอะไรนะแม่งเหลืองแดงผมอันติแล้ว ปกติปกติอ่ะแม่งต้องทันอ่ะ ปกติแม่งต้องทันนะเว้ย ทัน
Pure Shadow!
พี่ลองเปลี่ยนเน็ตดูอะพี่พี่ลองเปลี่ยน
แต่ว่าเน็ตเน็ตไม่เหลืองหรอกไม่ไม่มันมันมีสายเน็ตแบบว่ามาแปลงเป็น ยู เอส เอส บี มีปะเราไม่ได้เข้าช่องแบบที่พีแกใช้อ่ะใช้เป็นสายเน็ต
ลองแบบ
เน็ตต่อเข้า ยู เอส บี อ่ะ แปลงอ่ะ อยู่ไหม
ของผมไม่เคยเหลืองเลยนะแบบลองยืมป้าข้างบ้านดู
มันกระตุกเชื่อมเยอะ ดูอาจจะมองว่ามันปกตินะอันนี้เนี่ยพอแบบ มันหน่วงหน่วงจังหวะที่มันแดงเหลืองเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วฝนตกแล้วเน็ตกูเป็นเหี้ยอะไรครับ พอกูเล่นกากเอาตรงนะหน้า กาก
Hiding your head and showing your tail?
กูเน็ตดีอ่ะคนดู ยังแบบ
Suya knows where you are.
ทัดกูเต็มแม็กอ่ะ
พี่พี่ Your shadow!
ขนาดกูเน็ตดีอ่ะ
Let us set aside victory and defeat for now.
An enemy has been defeated.
I have other match. A swordsman does only two things in life. Seek famous swords and refine the heart. Can you block?
Ultimate!
ลั่นมวยแม่งดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันแอคอะไรนักหนา
Been destroyed.
โอ้ย มันไม่เกี่ยวกับหน้าหลุมครับมันเกี่ยวกับเน็ต เห็นไหมเน็ตแดงๆ
Every blade of grass and every tree.
ดำๆเหลือง
Four directions, pure shadow!
ๆมันรีไม่ได้ที่รักมันดีมันรีมัน stream มันก็ตัดไปเลยครับ
ดูหน่อยดูหน่อย
โย
When the heart of the sword is perfected, the sharpness of the blade follows naturally.
ตาย
ฟิกนะไม่ฟิกนะ
An enemy has been defeated.
เตรียมโถมเตรียมโถมเตรียมโถม เตรียมโถม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ร้อยนะคอนไปก่อน หนึ่ง พี่พี่ดูลินดิสดูลินดิส
Down.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
Shade Sky!
You have defeated an enemy. Onslaught.
ไม่ไม่รับสอนครับไม่ รับ
An enemy has been defeated.
รับสอนแค่ผู้หญิง รับสอนครับ รับสอนแค่ผู้หญิง พี่รับสอนแค่ผู้หญิงครับผู้ชายไม่ได้รับครับช่วงนี้ พี่รับสอนแค่ผู้หญิงครับผู้ชายไม่ได้รับ อ้าว มาสักห้าสิบก็ได้ตอนนี้เฮีย เออลงที่สักห้าสิบ